สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอสิรนาสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ หมอได้รับคำถามมานะคะ ทั้งจากทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยว่า หมอคะการช่วยตัวเองเนี่ยบ่อยๆมันอันตรายไหมคะ หรือมันอันตรายไหมครับ มันมีผลเสียกับสุขภาพเรายังไงบ้าง วันนี้หมอมาพูดให้ฟัง การช่วยตัวเองเนี่ยนะไม่ได้ มันเกิดได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยผู้หญิงช่วยผิดผู้ชายช่วยถูกอะไรยังไงไม่ใช่ คือได้ทั้งสองเพศ เพราะทุกคนมี sex drive เหมือนกัน คือความต้องการทางเพศเหมือนกันนะคะ แล้วหมอบอกให้เลยนะว่าเป็นการช่วยตัวเองเนี่ยปลอดภัยมากๆ เป็นการตอบสนองความต้องการทางธรรมชาติที่ไม่ได้ไปสร้างเรื่องอ่ะช่วยตัวเองไปก็จบเหมือนกับว่าคุณหิวคุณก็กินข้าว คุณง่วงคุณก็นอน sex drive นี่เป็นภาวะธรรมชาติที่ร่างกายพอมาถึงวัยอันนึงสร้างขึ้นมามันก็จะมีความต้องการแต่เราไม่ทำให้มันผิดศีลธรรมไหมเราไม่ได้ไปทำสร้างเรื่องกับใครไหมแล้วก็ช่วยตัวเองก็เป็นภาวะที่ปลอดภัยมากๆนะคะ จะบอกว่าการช่วยตัวเองเนี่ยมันทำให้สารเอนโดรฟินหลั่งเอนโดรฟินเอยออกซิโตซินหลั่งมันทำให้ชีวิตแบบมันรู้สึกผ่อนคลายฮอร์โมนดีๆมันหลั่งขึ้นมามันเพิ่มความสุขมันทำให้หลับสบายขึ้นเพิ่มความสดชื่นหลับได้ลึกขึ้นนะคะแล้วข้อดีก็คือมันปลอดภัยไงมันไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับชาวบ้านชาวช่องเขาไปเอาสามีคนนั้นภรรยาคนนี้เกิดปัญหาประพฤติผิดในกามผิดศีลข้อ3มันก็ไม่ใช่หรือแบบบางครั้งถึงจะไม่มีสามีอะไรยังไงแต่แบบไปยุ่งก็เกิดเอาแล้วพอมามีอะไรกับฉันเธอต้องรับผิดชอบฉันรับผิดชอบชีวิตเขามีความผูกพันมีปัญหาเกิดขึ้นมาหรือติดต่อมีติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ซิฟิลิสหนองในเอดส์ถ้าคุณไปยุ่งใช่ไหมหรือไม่ก็แบบอะไรอีกล่ะท้องก่อนกำหนดเด็กนักเรียนนักวัยศึกษานักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาตามมาค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณตัดด้วยการช่วยตัวเองซะจบมันก็แบบใช้จินตนาการเอาเลือกผู้หญิงเลือกผู้ชายที่ฉันชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ได้มีตัวตนจริงไม่ต้องมามีผูกพันไม่ได้ไปติดเชื้อไม่ได้ไปอะไรใช่ไหมคะแล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วจะรู้ได้ยังไงมันมากไปไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะทั้งเพศเพศชายก็จะมีความต้องการมากกว่าเพศหญิงและ วัยกำลังกำหนัดเลยอายุ25กับอายุ65มันก็ต่างกันใช่ป่ะจะเพศจะวัยจะสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมยังไงอะคุณอยู่ในโอ้โหในผับในบาร์ในที่ที่แบบโอ้โห ยั่วยวนกันเหลือเกินสิ่งแวดล้อมมันก็กระตุ้นกับอีกคนนึงไปเดินจงกรมอยู่วัดใส่ชุดขาวความคือแบบสิ่งแวดล้อมมันก็มีผลทำให้ต่างกันค่ะหรือสารอาหารที่กินอีกคนนึงกินแต่พืชผักผลไม้ฉันวีแกน ไม่ได้มีอะไรไปกระตุ้นฮอร์โมนเลยคนนึงเนื้อนมไข่ มันมีฮอร์โมนจากพวกสัตว์พวกนั้นนะคะว่าไปกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนใช่ไหมมันมีแตกต่างหลายกันแบบหลากหลายค่ะงั้นก็คือร่างกายเราอ่ะต้องเชื่อร่างกายเราร่างกายเราฉลาด มัน control ได้เองค่ะคือแบบว่า ถ้าร่างกายเรายังอยากต้องมีความต้องการอยู่ก็ช่วยตัวเอง บางคนนี่หนักเลยวันละเช้าเย็นหรือวันเว้นวัน อาทิตย์ละวัน อาทิตย์ละครั้ง เดือนละครั้ง แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคน แต่ร่างกายเราจะ control เองค่ะว่า เฮ้ย พอมันมากไปแล้ว มันก็จะรู้สึกว่าไม่อยากแล้ว มันไม่อยากที่จะมา มันไม่มีความต้องการที่อยากจะมีเรื่องพวกนั้นแล้ว มันร่างกายเราฉลาดเหมือนเราจะมา control การหายใจเหรอ มันก็ไม่ใช่เหมือนกันค่ะ มันถ้าร่างกายเรามีความต้องการมากก็ช่วยไป แต่ร่างกายเราความต้องการมันน้อยแล้วก็อาจจะเป็นเดือนครั้งนึงอะไรแล้วแต่เลย แล้วแต่คน แล้วข้อดีนะคะ คือผู้ชายก็ได้เอาน้ำอสุจิออกนะ น้ำอสุจิพอมันคั่งอยู่เนี่ย มันก็ทำให้กระตุ้นการเกิดอะไรล่ะที่หมอเคยพูดต่อมลูกหมากโตมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีการช่วยปลดปล่อยน้ำอสุจิออกไป ก็เป็นการที่ทำให้ยังไงคะ น้ำอสุจิได้ใหม่ได้สดใหม่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นข้อดีคือมันได้รู้จักสรีระของตัวเองว่าเอ้ยจุดนี้นะฉันชอบจุดนี้ฉันไม่ชอบ มันก็จะแบบว่า ช่วยทำให้รู้จักตัวเองได้มากขึ้น ไม่ใช่แบบโอ้ผู้หญิงฉันเหนียมอาย ช่วยตัวเองเป็นเรื่องที่ผิดอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ค่ะ มันเป็นทำไมคุณกินข้าวได้อะคุณนอนหลับได้ คุณมีความต้องการดังนั้น คุณช่วยตัวเอง คุณไม่ได้ไปสร้างปัญหาให้กับใคร คุณก็รู้จักสรีระของตัวเองอะพอในอนาคตปฏิบัติกิจจริง มีแฟนขึ้นมาจริง เราก็รู้ว่าจุดไหนเราชอบ จุดไหนเราไม่ชอบ ใช่ไหมคะและอีกข้อหนึ่งนะ มันช่วยเพิ่มความแข็งแรงของอุ้งเชิงกราน พอคุณช่วยตัวเองมันมีฮอร์โมนออกซิโตซินทำให้บีบตัวค่ะ ของผู้หญิงนี่บางคนช่องคลอดกระชับบีบตุ๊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 บเลยนะ ของผู้ชายก็ squeeze เอาสเปิร์มออกพุ่งออกไป มันก็เป็นการทำให้อุ้งเชิงกรานคุณแข็งแรงขึ้น ข้อดีมันเยอะแยะค่ะ แล้วบางคนเนี่ยผู้ชายที่หลั่งเร็วอ่ะแบบหลั่งเร็วแจ๊กแจ๊กแจ๊กเสร็จแล้วอะไรอย่างเนี้ย แต่ถ้าคุณช่วยตัวเองไว้ก่อน ก่อนที่จะปฏิบัติกิจจริง เช่นจะเจอแฟนอีก3ชั่วโมง ฉันช่วยตัวเองออกก่อนเนี่ย ทำให้การที่พอเจอกับแฟนจริงๆแล้วเนี่ย มันทำให้หลั่งได้ช้าขึ้น มันจะลดการหลั่งเร็วได้ แต่อันนี้ไม่ใช่มาฟังหมอแล้วบอกหมอพอเจอแฟนแล้วกลายเป็นไม่แข็งเลย อันนี้แล้วแต่นะ มันแล้วแต่ว่าคุณมี เป็นยังไง บางคนแบบว่าเพิ่งช่วยตัวเองไปแล้ว พอมาเจอแฟนมันไม่แข็งแล้ว มันไม่มีความต้องการแล้ว ก็อย่างนั้นก็อย่าทำ อะไรเงี้ย แต่คนที่แบบว่าคิดว่ามันฉันได้แล้วมันทำมันหลั่งเร็ว คุณเอาออกก่อนเนี่ย มันก็จะโอเคนะคะ แล้วก็ ถามว่ามีข้อเสียไหม ก็คือบางคนรุนแรงเกิน แบบโอ้โห ผู้ชายก็แบบ รุนแรงเกินจนมันบอบช้ำอ่ะ ของผู้หญิงก็แบบนิ้วเล็บยาวเงี้ย แล้วคุณก็ไปทำมีแผลตรงคลิตอริสขึ้นมา เกิดการติดเชื้อมีแผล ก็คือทำแบบอะไรทุกอย่างมันก็จะแรงเกินนะ เหมือนเราล้างหน้าก็ล้างดีๆ โอ้ล้างสครับแผลเต็มหน้า คือทุกอย่างต้องทางสายกลางค่ะ ถ้ารุนแรงเกินมีแผลฟกช้ำติดเชื้อ มาหาหมอค่ะ หมอก็บางคนหมอก็แบบโหป้ายยาให้อะไรให้ใช่ไหม เพราะมันอักเสบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนหมกมุ่นมากไปค่ะ ชีวิตนี้แบบโอ้โหเช้ากับวันเย็น ฉันจะต้องยังไม่ออกไปทำงาน ฉันต้องนี่ก่อน เดี๋ยวพอไอ้นั่นเดี๋ยวฉันต้องหลบไปตรงนี้ก่อนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ ทำให้มันแบบชีวิตที่มันแบบผ่อนคลายอ่ะ มันเพิ่ม ถามว่าข้อดีมันก็คือเยอะแยะ คุณหลับลึกหลับสบายหลับดี เอาน้ำอสุจิออก ได้มีกระชับช่องคลอด กระชับอุ้งเชิงกรานใช่ไหม คือทุกอย่างดีไม่ไปก่อให้เกิดปัญหาใดๆ แต่อย่าหมกมุ่นจนเกินไปแล้วผู้ชายบางคนกลัวอสุจิฉันน้อยอ่ะช่วยตัวเองบ่อยๆฉันอสุจิไม่น้อยไม่ใช่ค่ะมันก็สร้างเองตามธรรมชาติรู้ไหมแบบคนไข้จะมาตรวจสเปิร์มกับหมอเนี่ยมันจะมาตรวจแบบว่าหมออยากจะรู้ว่าหมอเป็นหมอสูใช่ไหมรักษามีบุตรยากอย่างเงี้ย ก็ตรวจสเปิร์มอย่างเงี้ยหมอจะบอกเลยนะว่าช่วยตัวเองออกไปก่อนเลยคือเก็บสเปิร์มไว้ให้ใหม่ๆสัก 3-4 วัน มันจะแบบว่าบางครั้งบางคนแบบโอ้ยเดี๋ยวอายหมออสุจิฉันน้อยฉันเขินฉันเก็บสเปิร์มไว้เลย7วัน10วันฉันไม่ยอมเอาออกเลยพอมาตรวจนะโหมีแต่ซากอสุจิมันตายค่ะมันก็เกิดตายเกิดตายมีแต่ซากสเปิร์มตายหมดเลยกลายเป็นตรวจแล้วไม่ได้คุณภาพกับบางคนแบบโอ้โหเพิ่งยุ่งเพิ่งช่วยตัวเองออกไปเมื่อวานวันนี้มาตรวจอสุจิมันก็น้อยลงขอก่อนจะมาตรวจสเปิร์มที่มาตรวจกับหมอเนี่ยหมอจะบอกว่า ก็คือประมาณเอาออกไปสัก 3-4 วันให้เป็นอสุจิที่ใหม่แล้วก็มาเก็บที่โรงพยาบาลแล้วหมอจะอ่านแปลผลให้ว่าเอ้ย เขามีกี่ตัววิ่งเร็วแค่ไหนซากอสุจิตายมันก็จะน้อยลงเพราะคุณเอาออกไปแล้วมันเป็นอสุจิที่สร้างใหม่นั่นก็คือมันเป็นภาวะปกติของธรรมชาติอะค่ะเหมือนเราถุยน้ำลายออกไปแล้วน้ำลายฉันจะหมดหรอมันก็ไม่ใช่มันก็สร้างมาใหม่ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดคุณกักเอาไว้เลยสิก็มาตรวจสเปิร์มกับหมออ้าวอสุจิตายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหมอว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะก็เลยมาบอกว่ามันไม่ได้อันตรายอะไรเป็นการปลดปล่อยที่ไม่ได้ผิดศีลธรรมแล้วก็จินตนาการภาพได้เลยค่ะคนเรานะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้โอ้ happy ฉันจินตนาการไปเลยแต่เราก็รู้ว่าร่างกายเรา limit ได้แค่ไหนแต่ละคนความต้องการมันแตกต่างกันนะคะก็มาบอกไว้ให้เพื่อนๆรู้ว่ามันไม่ได้อันตรายอะไรเลยค่ะแต่ก็คือขอทางสายกลางโอ้ยหมกมุ่นเช้ากลางวันเย็นเหมือนจะแบบโอ้อะไรตลอดมันก็ไม่ใช่ค่ะเสียเวลาเสียการเสียงานนะคะโอเคค่ะฝากติดตามกันนะคะทางหมอปุ้มหมอสิรนาถกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะเจอกันในคลิปต่อๆไปบ๊ายบายค่ะ